ทำไมสิ่งที่เราหวังดีถึงกลายเป็นสิ่งที่ลูกหลานผลักไส นี่คือ หก สิ่งที่ผู้สูงอายุจำนวนมาก อยากหยิบยื่นให้ลูกหลาน แต่กลับกลายเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่ต้องการเลย แม้แต่น้อย หนึ่ง คำสั่งสอนในรูปแบบเดิม ทำไมสิ่งที่เราคิดว่าดีที่สุดสำหรับเขาถึงกลายเป็นสิ่งที่เขารับไม่ได้ เราใช้เวลาทั้งชีวิตเรียนรู้ ฝ่าฟัน จดจำบทเรียนจากอดีต แล้วเอามาหล่อหลอมเป็นคำสั่งสอน เราหวังจะยื่นมันให้ลูกหลาน เพื่อที่เขาจะไม่ต้องเจ็บแบบเรา ไม่ต้องพลาดเหมือนที่เราเคยพลาด แต่กลับไม่มีใครอยากฟัง เพราะเขาไม่ได้เติบโตมาในโลกเดียวกับเรา เราโตมากับคำว่า ต้องฟัง เขาโตมากับคำว่า ต้องเข้าใจ เราโตมากับความเงียบ และความกลัวผิด แต่เขาเติบโตมากับคำถาม และความกล้าจะไม่เหมือน คำพูดที่เราเรียกว่า ความหวังดี ในหูของเขามันอาจแปลว่า ไม่เชื่อใจ คำสอนของเราที่ตั้งใจจะปกป้อง กลับกลายเป็นสิ่งที่ปิดทางให้เขาได้ลองผิดลองถูก เขาไม่ได้ต้องการใครมาบอกว่าทางไหนดีที่สุด เขาแค่อยากลองเดินด้วยตัวเอง แม้จะล้ม แม้จะหลง ยิ่งเรายื่นมือเข้าไป เขายิ่งถอยออกห่าง ไม่ใช่เพราะเขาไม่รัก แต่เพราะเขาอยากได้พื้นที่ของตัวเอง เขาไม่ได้ต้องการครูอีกคนในบ้าน เขาแค่อยากมีพ่อแม่ ปู่ย่า ตายาย ที่คอยฟัง ไม่ใช่คอยสั่ง บางครั้งความรักไม่ได้แปลว่าต้องพูดมาก แต่แปลว่ากล้าจะเงียบ กล้าจะถอย และกล้าจะปล่อยให้เขาเป็นในแบบที่เขาอยากเป็น ไม่ใช่แบบที่เราวางไว้ให้ตั้งแต่ต้น เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่กล้าปล่อยคือคนที่รักอย่างลึกซึ้งที่สุดแล้วจริงๆ สอง ของใช้เก่า ของสะสม หรือมรดกที่ไม่มีคุณค่ากับยุคใหม่ ทำไมของบางชิ้นถึงทำให้เราน้ำตาซึม เพียงแค่จับต้อง ทำไมของเก่าในบ้านหลังนี้ถึงกลายเป็นเศษฝุ่นในสายตาของคนรุ่นใหม่ เราเก็บมันไว้ เพราะมันเคยอยู่ในช่วงเวลาที่หัวใจเรายังเต้นแรง มันอาจจะเป็นแค่โต๊ะ เก้าอี้ ตู้ไม้ หรือกล่องของกระดาษใบหนึ่ง แต่มันเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ภาพความทรงจำ ความเหนื่อยล้า ความหวัง และความรัก เรารู้ว่ามันไม่มีราคาในตลาด แต่สำหรับเรามันมีค่ากว่าเงิน แต่วันหนึ่งเราเริ่มรู้สึกได้ ของที่เราเคยหวงแหน ถูกมองว่ารก กลายเป็นของที่ไม่มีที่วางในชีวิตลูกหลาน พวกเขาไม่ได้ผิดที่ไม่เข้าใจ เขาแค่เกิดมาคนละยุค เขาแค่ไม่เคยยืนอยู่ในช่วงเวลาที่ของชิ้นนั้นเคยมีชีวิต ความเจ็บไม่ใช่แค่เพราะของจะถูกทิ้ง แต่เพราะเรารู้ว่าความทรงจำของเรากำลังจะหายไปพร้อมกับมัน มันเหมือนส่วนหนึ่งของชีวิตกำลังถูกปล่อยให้สลาย โดยไม่มีใครมองเห็นว่ามันเคยสำคัญแค่ไหน และนั่นแหละคือสิ่งที่เจ็บที่สุด ไม่ใช่การที่ของเก่าถูกโยนทิ้ง แต่คือการที่ความรู้สึกของเราไม่มีใครอยากเก็บไว้เลยแม้แต่นิดเดียว สาม ความหวังในชีวิตแบบที่เราเคยฝัน เราทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อวางหลักฐานบางอย่างไว้ให้คนข้างหลังเดินง่ายขึ้น เราเคยฝันว่าถ้าลูกหลานมีการงานมั่นคง มีบ้าน มีคู่ชีวิต มีลูกหลานเต็มบ้าน นั่นแหละคือชีวิตที่สมบูรณ์ที่สุดในสายตาของเรา เราไม่ได้อยากบังคับ เราแค่หวังดี เราอยากให้เขามีอนาคตที่ไม่ต้องเหนื่อยเหมือนเรา แต่แล้ววันหนึ่งเรากลับพบว่าสิ่งที่เราวางไว้กลายเป็นกรอบที่เขาไม่อยากเข้าไปอยู่ เขาไม่ฝันถึงบ้าน เขาไม่ฝันถึงงานที่มั่นคง เขาฝันถึงอิสระ ฝันถึงชีวิตที่ไม่ถูกกำหนดด้วยแบบแผน ยิ่งเราหวัง เขายิ่งรู้สึกว่ากำลังถูกดันไปอยู่ในชีวิตที่ไม่ใช่ของเขา เราหวังดี แต่เขารู้สึกผิด เพราะทุกครั้งที่เขาเลือกต่างจากที่เราคิด เขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังทำร้ายเรา และเราก็เจ็บปวดที่ความฝันที่เรารัก กลับกลายเป็นสิ่งที่เขาอยากหนีให้ไกลที่สุด บางครั้งเราต้องยอมรับว่าความฝันของเรา แม้จะสวยงามเพียงใด ก็ไม่ควรกลายเป็นเส้นทางที่คนอื่นจำเป็นต้องเดินตาม ความรักที่แท้จริง อาจไม่ใช่การวาดฝันให้ใคร แต่คือการยืนข้างเขาในฝันของเขาเอง แม้มันจะไม่เหมือนฝันของเราเลยแม้แต่นิดเดียวก็ตาม สี่ ความเสียสละที่ไม่ถูกขอ บางครั้งการให้ที่เจ็บที่สุดคือการให้ที่ไม่มีใครรู้ว่ามันคือการให้ เราเคยยิ้มมอดเพื่อให้เขาอิ่ม เคยเหนื่อยแทบขาดใจเพื่อให้เขาได้เรียน ได้โต ได้มีชีวิตที่ดีกว่าเรา เราไม่เคยพูด เราไม่เคยบ่น เรายกมันให้เงียบๆ และหวังว่าวันหนึ่งเขาจะเข้าใจ แต่วันนั้นอาจไม่เคยมาถึงเลย เพราะในสายตาของเขา ความเงียบของเราไม่ใช่ความเสียสละ แต่กลายเป็นความคาดหวังแอบแฝง กลายเป็นความกดดันที่เขาไม่ขอ และไม่อยากรับรู้ เขาไม่ได้เห็นว่าเราลำบาก เขาเห็นแค่เรากำลังพยายามแทรกตัวเข้าไปในชีวิตเขา เขาไม่ได้รู้ว่าเรายอมเสียอะไรไปบ้าง เขาแค่รู้สึกว่าเราทำมากเกินไป ยิ่งเราทุ่มเทโดยไม่พูด ยิ่งเขาไม่เข้าใจว่ามันมีความหมายแค่ไหน และนั่นแหละคือความเจ็บลึก เมื่อเรารักจนหมดหัวใจ แต่ไม่มีใครรู้ว่าเรารัก เมื่อเราทำดีที่สุดแล้ว แต่เขากลับไม่รู้ว่ามันคือความหวังดี บางครั้งความเสียสละที่ไม่ได้ถูกขอ ไม่ได้ถูกขอบคุณ ไม่ได้ถูกจดจำ ไม่ได้แม้แต่จะถูกมองเห็น และสุดท้ายมันอาจกลายเป็นเพียงแค่เงา ของความรักที่พยายามอยู่เงียบๆ แต่กลับไม่มีใครเหลียวมองเลยแม้แต่น้อย ห้า ความมั่นใจในประสบการณ์ของตัวเอง เราเคยผ่านอะไรมามากกว่า เราย่อมรู้มากกว่า ประโยคนี้เคยทำให้เราภูมิใจ เราเคยฝ่าฟันช่วงชีวิตที่ไม่มีทางลัด ทุกบทเรียนต้องแลกด้วยน้ำตาแรงกายและความอดทน ประสบการณ์ของเราไม่ใช่สิ่งที่อ่านจากหนังสือ แต่มันคือรอยแผลจริงๆที่ยังหลงเหลืออยู่ในใจ เราคิดว่าเรารู้มากพอจะบอกเขาได้ว่าอะไรดีอะไรควร แต่แล้ววันหนึ่งเรากลับรู้สึกว่าไม่มีใครอยากฟัง เขาไม่ได้โต้เถียงด้วยความเกลียด เขาแค่รู้สึกว่าสิ่งที่เราเคยรู้มันไม่ใช่สิ่งที่เขากำลังเจอ โลกเปลี่ยนเร็วกว่าใจเราจะยอมรับ ความรู้ในอดีตที่เคยมีค่ามหาศาล วันนี้อาจกลายเป็นสิ่งที่ล้าหลังโดยไม่รู้ตัว เราเคยเป็นเสาหลัก แต่ตอนนี้เขากลับหันไปพึ่ง Google ผู้เชี่ยวชาญ หรือ เอ ไอ ในขณะที่เรายังยืนยันว่า เรารู้ดี เพราะเราเคยผ่านมา ความรู้สึกที่ถูกมองข้ามมันปวดลึก เหมือนเราเคยเป็นเข็มทิศ แต่วันนี้กลายเป็นของเก่าที่ไม่มีใครหยิบใช้ ความมั่นใจในตัวเองค่อยๆกลายเป็นความเงียบ และในความเงียบนั้นเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีใครตอบ ฉันยังมีคุณค่าอยู่ไหม ความคิดฉันยังสำคัญกับเขาอยู่หรือเปล่า ไม่เจ็บเท่าการถูกลืม แต่เจ็บยิ่งกว่าคือการถูกมองว่าไม่รู้ ทั้งที่เรารู้ดีแค่ไม่มีใครอยากฟังอีกแล้ว หก การช่วยเหลือที่มากเกินไป เราอยากให้เขามีชีวิตที่ง่ายกว่าเรา ไม่ต้องลำบากไม่ต้องพลาดไม่ต้องเจ็บ เราเฝ้าดูเขาเติบโตด้วยหัวใจที่พร้อมจะโอบอุ้มทุกครั้งที่เขาเซ เราไม่ยอมให้เขาหกล้ม เพราะเราเองเคยล้มมาแล้วทั้งชีวิต เราช่วยเขาในทุกทางที่ช่วยได้ ทั้งเงินทั้งทางเลือกทั้งคำแนะนำทั้งความสบายใจ เราให้ก่อนที่เขาจะเอ่ยปาก เพราะคิดว่านั่นคือความรักแบบที่ดีที่สุดที่เราจะให้ได้ แต่ในความตั้งใจดีนั้นมีบางอย่างที่เราไม่ได้มองเห็น เรากำลังดึงสิ่งสำคัญที่สุดจากเขาไปอย่างช้า ฮ่าฮ่า คือศักดิ์ศรีของการพยายามด้วยตัวเอง คือความภูมิใจจากการลุกขึ้นได้แม้จะล้ม เราแค่ไม่อยากเห็นเขาเหนื่อย แต่เขากลับรู้สึกว่าเราไม่เชื่อว่าเขาเดินไหว เขารู้สึกว่าเราไม่ไว้วางใจ ว่าเขาจะเอาชีวิตรอดในโลกนี้ได้ด้วยสองมือของเขาเอง ยิ่งเรายื่นมือเข้าไป เขายิ่งรู้สึกว่าตัวเองเล็กลง ยิ่งเราแก้ให้ทุกอย่าง เขายิ่งรู้สึกว่าไม่มีค่าพอจะลุกขึ้นยืนด้วยตัวเอง สุดท้ายแล้ว เราไม่ได้ช่วยให้เขาเข้มแข็ง เราแค่ทำให้เขาไม่เคยมีโอกาส แข็งแรงจากข้างในเลยสักครั้ง และมันอาจถึงวันที่เขาไม่ขอให้เราช่วยอีก ไม่ใช่เพราะเขาไม่ต้องการเรา แต่เพราะเขาอยากรู้ว่า เมื่ออายุมากขึ้น สิ่งที่เราคิดว่าเป็นของขวัญอาจกลายเป็นของแถมที่ไม่จำเป็น เพราะโลกของลูกหลานไม่ได้หมุนด้วยจังหวะเดียวกับเราอีกต่อไป ความหวังดีแบบเดิมๆอาจกลายเป็นกำแพง สิ่งที่คนแก่ควรมอบให้ลูกหลานอาจไม่ใช่สิ่งของหรือคำสอน แต่อาจเป็นการฟัง การเข้าใจ และการยอมรับว่าเขาเป็นตัวของเขาเอง หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้ตรงใจ หรือเปิดมุมมองใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตาม ช่องสุขสูงวัย เพื่อรับฟังเรื่องราวดีๆ ที่ออกแบบมาเพื่อหัวใจของผู้สูงอายุทุกคน เราอยากเป็นเพื่อนในทุกช่วงวัยของชีวิตคุณ แล้วพบกันในตอนต่อไปครับ